เต่าจักรพรรดิร่ำรวยยิ่งใหญ่ขยายกิจการครับ งานชิ้นนี้เป็นงานที่พวกเราภูมิใจมากๆนะครับ เราได้ทำกันต่อเนื่องเรื่อยมา แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งพิเศษเลยครับ เพราะว่าผมได้พลอยจักรพรรดิหรือพลอยอิมพีเรียลมาหนึ่งเม็ดที่เป็นสีส้มนะครับ แล้วก็เส้นไหมเป็นระเบียบสวยงามมากๆ ผมจึงได้นำมาทำเป็นวางเป็นกระดองเต่า แล้วก็ล้อมเกลียวหนึ่งชั้น แล้วก็ล้อมเพชรหนึ่งชั้น และก็ยังไม่ลืมที่จะฉลุลายพันตำลึงร้อยล้านของเราเข้าไปนะครับ เต่าตัวนี้มีชีวิตนะครับ จะสังเกตเห็นว่าด้านหลังกระดองเต่าเห็นไหมครับ เวลาโดนไฟจะเป็นเส้นแคสไอสวยมากๆลวดเกลียวล้อมหมายถึงว่าความกลมเกลียวนะครับ แล้วก็ที่บอกว่ามีชีวิตก็คือเห็นไหมครับ ขาเขาจะขยับได้ หัวก็จะขยับได้ ผมสายตาเขาเป็นเพชรนะครับ แล้วก็หางก็จะขยับได้เช่นกันนะครับ เป็นเต่าที่มีชีวิตชีวานะครับ กับขอบคุณกับทุกๆกำลังใจที่มีให้กับพวกเรา Maithong เก้าเก้า ตลอดมานะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ